วันนี้นะคะจะมาตอบ ห้า คำถามเกี่ยวกับบัญชี FCD หรือการฝากเงินสกุลต่างประเทศกับธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ยสูงมือใหม่จะต้องรู้อะไรบ้างค่ะ หลังจากที่ทันได้ลงคลิปนี้ไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่าฝากเงินเป็นสกุล usd ดีไหมเพื่อนๆก็ให้ความสนใจกันเข้ามาเยอะนะคะหลายคนก็อาจจะมีคำถามในตัวเงินฝากต่างประเทศเพราะว่าเป็นบัญชีที่เราเนี่ยยังไม่คุ้นเคยมากนักยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มฝากยังไงค่ะวันนี้นะคะก็เลยจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามากันนะคะตรงนี้ไปรวบรวมแล้วก็หาคำตอบมาให้เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะมีตั้งแต่วิธีการฝากเงินถ้าเราสนใจจะต้องทำยังไงนะคะรวมถึงวิธีการรับดอกเบี้ยภาษีที่เราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วก็วิธีการถอนเงินด้วยนะคะและเดี๋ยวจะสอดแทรกทริคดีๆมาฝากกันก่อนที่จะไปฟังนะคะใครชื่นชอบเนื้อหาการเงินสไตล์นี้ที่ทันทำช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะฝากเงินสกุลต่างประเทศสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทนะคะค่าเงินบาทแข็งค่าเงินบาทอ่อนคืออะไรตรงนี้ท่านเคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ด้านล่างเราเข้าใจเพื่อที่จะได้รู้แล้วก็จับจังหวะได้ถูกต้องก่อนที่เราจะเริ่มต้นฝากเงินนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามไปทีละคำถามกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะก็คือบัญชี FCD คืออะไร FCD ย่อมาจาก Foreign Currency Deposit นะคะแปลเป็นไทยว่าบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศก็คือบัญชีเงินฝากที่เราฝากเอาไว้ในรูปแบบของสกุลเงินต่างประเทศโดยธนาคารพาณิชย์ในไทยจะให้บริการนะคะตรงนี้จะมีบริการมากกว่า สิบห้า สกุลเงินที่เด่นๆเลยนะคะก็จะมีดอลลาร์สหรัฐเงินเยนญี่ปุ่นเงินยูโรและเงินหยวนของประเทศจีนค่ะโดยบัญชี FCD นะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทเหมือนกับการที่เราฝากเป็นเงินบาทเลยนะคะก็จะมีบัญชีออมทรัพย์บัญชีฝากประจำแล้วก็บัญชีกระแสรายวันนะคะเพียงแต่ว่าเงินที่ฝากอยู่ในบัญชี FCD จะไม่ใช่เงินบาทจะอยู่ในรูปแบบของสกุลเงินต่างประเทศค่ะและเราฝากเงินเอาไว้ในบัญชี FCD ผู้ฝากจะได้อะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือได้ดอกเบี้ยเงินฝากโดยเฉพาะช่วงนี้เงินฝากที่เป็นสกุล usd เนี่ยจะได้ดอกเบี้ยสูงอิงตามอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐและสองก็คือได้ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแต่ทางนี้เราอาจจะกำไรหรือขาดทุนก็ได้และสามผู้ฝากจะสามารถทำธุรกรรมที่ใช้เงินตราต่างประเทศได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะและคำถามข้อที่สองนะคะขั้นตอนในการเปิดบัญชี FCD เป็นยังไงยุ่งยากหรือเปล่าต้องบอกว่าคล้ายๆกับการที่เราเปิดบัญชีเงินฝากที่เป็นรูปแบบของเงินบาทนั่นแหละนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะเดินทางไปเปิดที่สาขาของธนาคารเปิดผ่านเคาน์เตอร์เราก็พกบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปด้วยแต่เดี๋ยวนี้มีหลายๆที่ที่สะดวกขึ้นมากๆนะคะเราไม่ต้องเดินทางเราสามารถเปิดบัญชี FCD ออนไลน์ได้ง่ายๆในแอปของธนาคารนั้นๆเลยนะคะตรงนี้มีใครอยากดูรีวิวบ้างส่วนตัวของทันนะคะตอนที่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยทันมีการซื้อ usd เก็บเอาไว้ถ้าอยากดูนะคะคอมเมนต์คำว่า FCD ให้หน่อยถ้าเพื่อนๆสนใจกันเยอะเดี๋ยวทันจะมาทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งคลิปค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดบัญชี FCD ท่านแนะนำให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ที่อยู่ในรูปแบบของเงินบาทปกตินะคะของธนาคารเดียวกันตรงนี้เปิดเอาไว้คู่กันเลยเวลามีอะไรเราจะได้ทำธุรกรรมหรือว่าโอนระหว่างบัญชีกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะการฝากเงินบัญชี FCD นะคะสามารถทำได้สองวิธีหลักๆวิธีแรกก็คือนำธนบัตรสกุลต่างประเทศที่เราต้องการอยากจะฝากนะคะไปฝากที่สาขาของธนาคารได้เลยและสองก็คือใช้เงินบาทไทยในการฝากจะเป็นการโอนเงินหรือว่าเงินสดก็ได้โดยธนาคารเนี่ยเขาจะมีการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อฝากเข้าเป็นสกุลต่างประเทศให้อยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็ยึดเรทของธนาคารนั้นๆณวันนั้นๆที่เราฝากเงินค่ะสำหรับการถอนเงินบัญชี FCD นะคะก็มีได้หลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นถอนเป็นเงินบาทก็ได้เมื่อเพื่อนๆถอนแล้วนะคะก็โอนเงินเข้าบัญชีเงินบาทปกติได้เลยโดยจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณตอนถอนเงินของธนาคารนั้นๆนะคะหรือว่าจะถอนเป็นธนบัตรต่างประเทศก็ได้ถอนเพื่อฝากเข้าบัญชี FCD อื่นของตนเองก็ได้นะคะหรือจะถอนเพื่อโอนเงินไปต่างประเทศตามวัตถุประสงค์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดก็ได้ค่ะมาดูกันต่อที่ข้อที่สามนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการรับดอกเบี้ยและการเสียภาษีการรับดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยจะจ่ายเข้ามาในบัญชีนั้นๆที่เราเปิดเอาไว้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเปิดบัญชีออมทรัพย์ FCD ของธนาคาร A เมื่อครบกำหนดธนาคารก็จ่ายดอกเบี้ยเข้ามานะคะที่บัญชีนี้เลยแต่ว่าจะจ่ายด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ตรงนี้อยู่ที่เงื่อนไขนะคะบางที่อาจจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนบางที่จ่ายทุกหกเดือนหรือว่าบัญชีบางประเภทก็จะจ่ายทีเดียวเมื่อฝากครบกำหนดนะคะตรงนี้ต้องอยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละธนาคารค่ะสำหรับภาษีของดอกเบี้ยบัญชี FCD นะคะก็จะเป็นเกณฑ์เดียวกันกับการฝากเงินบาทเลยถ้าเป็นบัญชีฝากประจำก็จะมีการหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนธนาคารจ่ายดอกเบี้ยออกมานะคะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฝากเอาไว้ในบัญชีเงินฝากประจำ FCD หรือเงินฝากประจำในรูปแบบเงินบาทก็ตามนะคะดอกเบี้ยที่เราได้รับก็คือธนาคารเขาหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไว้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเป็นออมทรัพย์นะคะเป็นบัญชีออมทรัพย์เนี่ยจะต้องดูยอดรวมดอกเบี้ยทุกบัญชีทุกธนาคารที่เป็นชื่อของเราในรอบปีนะคะออมทรัพย์ตรงนี้รวมหมดนะคะทั้งออมทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินบาทออมทรัพย์ FCD นะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าออมทรัพย์เหมือนกันนะคะดูว่าทั้งปีเนี่ยเราได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าตลอดทั้งปีเราได้รับดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทนะคะตรงนี้คือดอกเบี้ยนะถ้าเกิน สองหมื่น บาทเราก็จะเสียภาษีหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและคำถามข้อที่สี่นะคะก็คือค่าธรรมเนียมของบัญชี FCD มีไหมต้องบอกว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีปลีกย่อยแต่ละบัญชีแต่ละสกุลเงินที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวอันนี้ทันยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะเป็นการฝากเงินบัญชี FCD สกุล usd ค่ะตัวอย่างค่าธรรมเนียมบัญชีสกุล usd นะคะการฝากหรือว่าการถอนเป็นธนบัตรต่างประเทศตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ธนบัตรก็ไม่แนะนำเพราะว่าจะเจอค่าธรรมเนียมนะคะค่าธรรมเนียมส่วนใหญ่เนี่ยจะคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดฝากหรือยอดถอนรวมถึงการถอนเงินเพื่อโอนไปต่างประเทศหรือถอนเงินเพื่อโอนไปบัญชีต่างธนาคารนะคะส่วนใหญ่ก็จะคิดค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดโอน ซึ่งใครที่มีธุรกรรมด้านต่างประเทศต่อให้เราใช้เงินบาทในการโอนไปก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ดีนะคะ แล้วก็จะมีค่ารักษาบัญชี ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยอาจจะคิดไม่เท่ากัน โดยจะมีการกำหนดขั้นต่ำในการคงเงินเอาไว้นะคะ ถ้าเราคงเงินเอาไว้ไม่ถึงขั้นต่ำตรงนี้ก็จะโดนคิดค่าธรรมเนียมได้เช่นกัน ต้องไปดูในรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละบัญชีอีกทีนะคะ รวมถึงยังมีค่าธรรมเนียมอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเจอได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การรับเงินโอนจากต่างธนาคาร หรือจากต่างประเทศ ซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีก เอาเป็นว่าถ้าเราแค่ต้องการฝากเงินเพื่อรับดอกเบี้ย ก็จะไม่เจอค่าธรรมเนียมเยอะ บางที่บางธนาคารไม่มีค่าธรรมเนียมเลยค่ะ สรุปนะคะก็คือการโอนเงินถ้าธนาคารเดียวกันนะคะ ระหว่างธนาคารเดียวกันอยู่ในประเทศเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ เวลาเพื่อนๆเปิดบัญชี FCD เอาไว้ เราก็อย่าลืมเปิดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารนั้นๆเอาไว้ด้วย เวลาเราจะฝากเงินในสกุลต่างประเทศเข้ามาในบัญชี FCD สมมุติเป็นบัญชี usd นะคะ เราก็โอนจากออมทรัพย์ตรงนี้เข้ามานะ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ที่ท่านเห็นไม่มีค่าธรรมเนียมก็คือเขาจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารนั้นๆ ณ ตอนนั้นที่เรากำลังจะแลกเป็นเงินสกุลที่เราต้องการจะฝากเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะคุ้มค่าที่สุดค่ะ และคำถามข้อที่ห้านะคะ กำไรหรือว่าขาดทุนจากการฝากเงินคืออะไร ต้องอธิบายว่านอกจากดอกเบี้ยที่เราจะได้รับจากการฝากเงินสกุลต่างประเทศแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวท่านอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างณตอนที่เราฝากเงิน เราฝากด้วยอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง usd นะคะ เราฝากเข้าไป หนึ่งแสน บาท เราก็จะแลกได้ หนึ่งแสน หาร สามสิบสาม นะคะ ก็จะประมาณ สามพันสามสิบ usd พอครบกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยกลายเป็น สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง usd แสดงว่าเงินไทยที่เราจะได้รับเราจะได้มามากขึ้นถูกไหมคะ สามพันสามสิบ usd เนี่ยเราจะยังคงอยู่เท่าเดิมนะคะ ยังไงก็จะมี สามพันสามสิบ usd แต่ว่าจะแลกกลับมาได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ว่าจะคูณเท่าไหร่ อย่างวันนั้น สามสิบสี่ บาท ก็เอา สามพันสามสิบ คูณ สามสิบสี่ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนสามพันสามสิบ บาท ซึ่งส่วนต่าง สามพันสามสิบ บาทนี้ก็คือกำไรที่เพิ่มเข้ามาค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เราฝากครบกำหนดวันที่เราต้องการจะถอนเนี่ยกลายเป็น สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง usd ก็จะเท่ากับว่าเราได้เงินบาทคืนมา สามพันสามสิบ usd ต้องเอาไปคูณ สามสิบสอง นะคะ ก็แปลว่าจะได้เงินคืนไป เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งตอนที่เราแลกเราแลก หนึ่งแสน ถูกไหมคะ ส่วนต่าง สามพันสามสิบ บาทตรงนี้ก็คือขาดทุนนั่นเองค่ะ คำถามถัดมานะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือถ้าเราฝากเงินเอาไว้ในบัญชี FCD ฝากเอาไว้จนครบกำหนด พอครบกำหนดแล้วอยู่ในช่วงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าแลกออกมาเนี่ยคือเราขาดทุนเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ อันดับแรกก็คือเข้าไปดูที่ประเภทเงินฝากของเรา ถ้าเราฝากบัญชี FCD เอาไว้เป็นประเภทบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ออมทรัพย์หมายความว่าจะฝากจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าช่วงไหนถ้าเรารู้สึกว่าขาดทุนมากๆ เรายังไม่อยากจะถอนออก ยังไม่อยากจะแลกกลับไปเป็นเงินไทย แล้วก็เก็บเอาไว้ในสกุล usd ก่อน แล้วถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ตรงไหนจังหวะโอกาสเป็นใจเราก็ค่อยแลกก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใคร ฝากเอาไว้ในบัญชีเงินฝากประจำตรงนี้แนะนำว่าให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ที่เป็น FCD ของธนาคารเดียวกันเนี่ยคู่กันเอาไว้นะคะถ้าฝากประจำครบกำหนดเราก็โอนเป็นดอลลาร์เข้ามาในบัญชีออมทรัพย์ FCD นะคะใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยตรงนี้ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะแลกกลับมาเป็นเงินไทยแล้วก็โอนดอลลาร์เก็บไว้ในดอลลาร์ที่เป็นออมทรัพย์นะคะแล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยถอนหรือว่าแลกออกมาเป็นเงินไทยนะคะแล้วก็จะมีบางที่ที่บัญชีเงินฝากประจำ FCD เนี่ยเขาจะต่ออายุให้แบบอัตโนมัติยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆฝากประจำสามเดือนหกเดือนพอครบแล้วถ้าเราไม่ถอนเขาก็จะต่ออายุไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ลองดูเอานะคะเพราะว่าจะมีแบบนี้ด้วยในหลายๆธนาคารค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านก็มาแค่นี้ตอบให้ห้าคำถามหลักๆที่น่าจะคลายข้อสงสัยของมือใหม่หลายๆคนลงไปได้นะคะเดี๋ยวมีอะไรตกหล่นเดี๋ยวท่านจะเก็บตกให้ในคลิปหน้านะคะก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจฝากเงินอย่าลืมประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมนะคะศึกษาให้ละเอียดก่อนเพราะว่าในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าค่าเงินเนี่ยมีความซับซ้อนนะคะเราฝากเราอย่าคิดถึงแค่ดอกเบี้ยที่สูงเพียงอย่างเดียวนะคะเราต้องดูว่ามีโอกาสที่ค่าเงินจะผันผวนหรือว่าเราจะกำไรขาดทุนเหมือนที่ท่านยกตัวอย่างไปได้แล้วก็ประเมินเงินลงทุนให้เหมาะสมนะคะตรงนี้ถ้าเรากระจายความเสี่ยงดีแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจวันนี้ไปแล้วนะคะใครชื่นชอบคลิปในวันนี้ที่ทันทำนะคะชอบสไตล์นี้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับท่านใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย